อ้าว สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาลองทำอาหารนะครับ มา แลกปันนะครับ แลก เขาเรียกว่าแบ่งปันกันนะครับเผื่อบางใครกำลังหัดทำหรือทำยังไม่เป็นนะครับ ผมก็ยังไม่เก่งนะครับ แต่ว่าก็ น่าจะพอทานได้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรเอ่ยนะครับ เท่าที่ดูก็คือนะครับมี ของเตรียมไว้แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำต้มยำไก่นะครับพระเอกเลยครับก็คือนี่ครับเนื้อไก่ที่เราต้องการอันนี้ผมคัดมานะครับ เป็นน่องนะครับน่องไก่ นะครับก็เลือกดีๆนะครับ ตอนนี้ต้องเลือกสีสดๆหน่อยนะครับ ใส่อะไรเอ่ยใส่เห็ดอันนี้เห็ด นางฟ้านะครับเห็ดนางฟ้า แล้วก็มีเครื่องต้มยำที่ซื้อมาแล้วครับ ก็คือมีตะไคร้นะครับ ก็หั่นออกมาก่อนนะครับตะไคร้หั่นขนาดสัก2 นิ้วครับแกะเปลือกนอกก่อนนะครับ อันนี้ใบไม่ได้ใช้นะครับ <laughs> ใบ มะนาวเตรียมไว้เผื่อใครชอบเปรี้ยวก็เพิ่มความเปรี้ยวได้นะครับ แล้วก็มี ตรง อันนี้เขาเรียก ข่านะครับข่าก็จะเพิ่มความหอมนะครับ ข่านะครับเป็นยาครับแล้วก็มีพริกแดงนะครับ อันนี้ทุบๆนิดหน่อยนะครับ มันจะได้มีความเผ็ดมีรสชาติดีขึ้นนะครับ แล้วก็เพื่อความหอมนะครับ ก็จะมี นี่คือเรียกใบมะกรูดนะครับ ก็ฉีกตามแนวนะครับ ตามที่เห็นครับแช่น้ำล้างให้สะอาด สูตรต้มยำผมก็จะมีใบกะเพราด้วยนะครับ ใส่ใบกะเพราเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ต่อไปครับก็นี่ครับ ตั้งหม้อครับใส่น้ำ นะครับ เปิดไฟนะครับ แล้วก็ พระเอกของเราอันนึงนะครับ ก็คือนี่ครับ ต้มยำก้อนนะครับคนอร์ต้มยำก้อนนะครับ ก็จะทำให้มีรสชาติที่เข้มข้นได้รสต้มยำมากขึ้นนะครับ แล้วแต่ชอบ ผมก็จะใส่สักก้อนหนึ่งก็น่าจะโอเคแล้วนะฮะ อุ้ยใส่ไปก่อนเลยนะครับโอเค น้ำเดือดแล้วครับต่อไป นะครับนี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริก ใส่เลยครับ ใส่ไปเลยนะครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ น้ำเดือดเครื่องต้มเริ่มเดือดก็ต่อไปก็ใส่นะครับ ใส่เนื้อไก่ของเรานะครับค่อยๆนะครับระวังนะฮะระวัง อู้ยระวังกระเด็นนะครับ โอเคทิ้งไว้รอให้เดือดนะครับ ใช้ทัพพีคนบ้างเล็กน้อยนะครับ ขยับขยับนะครับ ให้วัตถุดิบของเราครับ มันได้ ขยับให้ต่อไปก็จะได้ร้อนง่ายขึ้นนะครับ รอเดือดนะครับ รอเดือดแล้วก็เหลือใส่ของอีกนิดหน่อยครับ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดมาแล้วครับ ก็อาจจะใส่ น้ำปลา ตัดรสชาติเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องมากนะครับ ก็ลองชิมดูว่าเข้าหรือเปล่านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจืดเกินไปนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่คนอร์ไปก้อนหนึ่ง นะครับ พอได้ เราลองดูว่า เนื้อไก่เป็นไงเอ่ย เริ่มสุกหรือยัง ดูนะฮะ ถ้าเริ่มสุกแล้วเราก็เอาเห็ดลง นะครับ ก็น่าจะใกล้จะใช้ได้แล้วนะครับ ลองให้มันเดือดสัก 5 นาที นะครับ 5 นาทีเกือบ 10 นาทีอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วครับ ทิ้งไว้ น่าจะใส่ได้เลยแหละ นะครับ เห็ดเตรียมไว้แล้วนะครับ มาเลยพระเอกของเรา นี่คือเห็ดนางฟ้าครับ ตอนนี้โห ขีดละ 20 บาทนะฮะ สุดยอดเลย นี่ครับ เดี๋ยวรอเดือดนะครับ นะครับ เดือดแล้วครับ ตอนนี้เห็ดเราก็เริ่มยุบตัวลงแล้วนะครับ ก็ เริ่มจะมองเห็น อาหารความน่าจะเป็นของเรา นะครับ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับ หิวข้าวแล้วนะเนี่ย ข้าวหุงแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีกหน่อย อีกหน่อย หน่อยนึง นะครับ อีกหน่อยนึงครับ อีกหน่อยนึงครับ โอเคนะครับ พระเอกของเรา นี่โรยด้วยอะไรเอ่ย ใบกะเพรานะครับ ใบกะเพรา จะทำให้หอมนะครับ สำหรับคนชอบนะครับ ถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ อันนี้เราก็ใส่ใบกะเพราเข้าไปเพื่อความหอมนะครับ มันจะเข้มข้นนะครับ มีความรู้สึก ต้มยำเผ็ดร้อนนะครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็ลองใส่ใบกะเพรานะครับ เท่านี้นะครับ ก็สักพักหนึ่งก็ยกหม้อได้แล้วนะครับ แล้วก็ เหลืออีกอย่างหนึ่งที่ ยังไม่ได้ใส่คือมะนาว แต่ว่ามะนาวอะครับ แนะนำว่าสูตรของผมก็คือจะไม่ใส่เข้าไปในหม้อนะครับ เราจะตอนตักลงใส่ชามอะครับ เราถึงจะใส่มะนาวนะครับ ก็ สามารถใส่ได้ตามความต้องการของเราได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ต้มยำนะครับ หอมน่าทานมากเลยครับ ตอนนี้หอมกลิ่นสุดยอดเลย นะครับ กลิ่น ตะไคร้ใบมะกรูดเข้าจมูกพร้อมใบกะเพรา โอ้โห น้ำลายไหล เป็นไงบ้างครับ ยกมาจากเตาแล้วครับ นะครับ หน้าตาก็น่าจะพอใช้ได้นะครับ สำหรับนะครับพ่อบ้านพ่อเรือนนะครับ ไม่ใช่ว่าแม่บ้านแม่เรือนไม่ทำนะครับ อยากทำกินเองครับ สงสารเขาบางทีเขาก็ทำงานกลับมาช้าครับ ทำงานหนักแล้วเราก็ทำกับข้าวรอเมียบ้าง เมียจะได้ดีใจ ดีไหมครับ ตรงนี้ก็คือรอตอนที่จะทานนะครับ แล้วก็ตักใส่ชาม ครับมะนาวก็เตรียมไว้แล้วนะครับ เอาเม็ดออกด้วยนะครับ ไม่งั้นจะ ถ้าเมล็ดมะนาวตกลงไปแล้ว มันจะขมได้นะครับ ครับผมเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขในการทำอาหารนะครับ สวัสดีครับ